สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแคมป์วอลเลย์บอลสาวไทยที่ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีสิ่งที่หลายคนสนใจก็คือตำแหน่งบีหลังสำรองที่จะมาแทนโมเมธนชาสุขสดก็ถือว่าเป็นบีหลังคนที่ 3 ของทีมชาติไทยนะครับคือจริงๆแล้วตัวหลักเนี่ยก็คือบีมพิชยาแล้วก็สำรองของบีมทีก็คือโมเมซึ่งก็คือมีฝีมือระดับที่อาจจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าบีมเนี่ยระบบทีมเวิร์กจริงๆแล้วดูดีกว่าโมเมเพราะว่าการเคลื่อนที่รับบอลในเกมรับเนี่ยบีมดูดีกว่านะครับส่วนเกมรุกเนี่ยอาจจะก็ยังเป็นบีมอยู่ดีเพราะว่าพื้นฐานการ control บอลหรือว่าการตบหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าโมเมไม่ดีโมเมเนี่ยก็ดีเช่นกันเพียงแต่ว่าณตอนนี้เลยถ้าอยากจะให้ เป็นไปได้ดีหมายถึงว่าให้ทิศทางของวอลเลย์บอลสาวไทยเป็นไปได้ดีในอนาคตผมก็มองว่าเหมาะสมแล้วที่จะให้โมเมเนี่ยเก็บประสบการณ์ต่อในโคโววีลีกขณะเดียวกันก็เตรียมดันบีหลังคนที่ 3 มาเป็นสำรองในซีเกมน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับว่าน่าจะแนวนี้แต่ว่าจะเป็นคนไหนคือมันก็มีหลายๆทฤษฎีแต่ว่าตอนนี้หลายคนพูดถึงแคบหมูสุภาวดีพันวิไลว่าอาจจะโดนดันเป็นทางบีหลังก็ได้มันเป็นข่าวที่ถามว่ามีมูลไหมมันก็น่าจะมีถ้าเอาตามการวิเคราะห์แต่ว่ามันยังไม่ได้มีข่าวหลุดมาหรืออะไรอย่างไรอย่างใดเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นการวิเคราะห์ ก็คือก็มีความมีแนวโน้มเหมือนกันเพราะว่าแคบหมูเนี่ย ด้วยความที่หัวเสาของสาวไทยเนี่ยต้องเล่นบีหลังได้แล้วก็แคบหมูเคยเล่นบีหลังใน Academy League ด้วยนะครับ คือในตำแหน่งผู้เล่นหลายๆจุดเนี่ยหลายคนคงพอจะเห็นภาพแล้วว่าตัวจริงเนี่ยคงไม่พ้น ผู้เล่นหลักๆจาก VNL แล้วก็การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแต่ว่ามันจะมีตำแหน่งหัวเสาในบางตำแหน่งที่อาจจะยังหาตัวจริงเป๊ะๆไม่ได้แล้วก็ต้องแย่งตำแหน่งกันเพราะเท่าหัวเสาเราดูเลยนะครับมีเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มแล้วก็ออมสินแน่นอนส่วนอีกตำแหน่งนึงอาจจะต้องแย่งกันแต่ผมเชื่อว่า ก็คือตอนนี้ยูฟ่าเนี่ยหลุดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเจ็บนะครับดังนั้นการแย่งกันเนี่ยอาจจะเป็นเฟิร์นกับทาง ดาวซึ่งแน่นอนถ้าจะเอาในเรื่องของอนาคตหรืออะไรเนี่ยมีแววว่า ทางเฟิร์นน่าจะมีโอกาสมากกว่าดาวซึ่งถามว่าเก่งกว่าเฟิร์นไหมเก่งกว่านะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในแคมป์เพื่อเป็นการสอนรุ่นน้องอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ มีโอกาสไหมก็มี <laughs> แต่เฟิร์นก็มาแรงเช่นกันก็ต้องแย่งกันนะครับผมส่วนบีหลังเนี่ยเท่าที่ดูในแคมป์เลยแทบจะมองไม่เห็นใครเหมือนกันที่จะมีก็คือมีดู ประมาณว่าเป็นคู่แข่งหรือจะมาเด่นกว่าทางของน้องแคบหมูถ้าเกิดว่าจะเลือกแคบหมูจริงนะครับเพราะว่า ถามว่าเอาแคบหมูไปหัวเสาได้ไหมก็ตำแหน่งพื้นที่มันเต็มหมดแล้วนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยก็รับเสิร์ฟกันดีๆนั้นดังนั้นดาวรุ่งอย่างแคบหมูซึ่งจริงเป็นหัวเสาอาจจะต้องหลีกทางแล้วก็เล่นไปเป็นบีหลังก่อนไปเล่นเป็นบีหลังก่อน อย่างที่บอกนะครับว่ายังไม่มี ข้อมูลหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่าเป็นการลือของทางแฟนวอลเลย์บอลซึ่งเขาอาจจะวิเคราะห์ตามนี้เช่นกันว่าน่าจะมีโอกาสที่แคบหมูเนี่ยตบบีหลังเขาก็ทำได้ดีและอีกอย่างหนึ่งระบบของวอลเลย์บอลสาวไทยชุดใหญ่เนี่ยค่อนข้างเล่นบอลไวดังนั้นแคบหมูถ้าเล่นกับทีมชุดใหญ่เนี่ยเข้าผมว่าเข้าบอลไม่ทันแน่ๆถ้าเกิดว่าเล่นหัวเสานะครับสมมติรับเสิร์ฟมาแล้วก็เตรียมเข้าตบอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเข้าไม่ทันแต่ถ้าเป็นบีหลังเนี่ยจะน่าจะสามารถทำได้ คราวนี้เรามาดูผู้เล่นณตอนนี้เลยนะครับว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นบีหลังคนที่2อะไรก็คือเป็นตัวสำรองของบีมนั่นเองดูแถวหลังนะครับวรุณีการลำไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ ดาวกติกาแก้วพินนี่ก็หัวเสา นุกนิกณัฐนิชาใจแสนนี่ไม่ใช่นะครับ มีแบมจิดาภาคนนี้บิลิโบโล มีกัญญารัตน์คุณเมือง MB ชัชชุออนหัวเสาอยู่แล้วนะครับออนุมานี่ไม่ใช่ <laughs> เป็นผู้ช่วยฝึก แล้วก็มีกนกพรแสงทอง แล้วก็มี น้องเอ๋ยครับน้องเอ๋ยนี่ได้ข่าวว่าน่าจะมีโอกาสแล้วล่ะเพราะว่า ผมไม่ได้ติดตามข่าวข้อมูลในบางคนนะครับแต่เห็นข่าวแวบๆว่าจิดาภาเนี่ยจะไปเล่นลีกมองโกเลีย ก็อาจจะไม่ได้เล่นซีเกมแล้วก็มีเฟิร์นวริศราศรีทะเลิศไม่มีบีหลังนะครับมาดูคนที่เป็นบีหลังได้เอมม่าไม่รู้ว่าเข้ามาในสถานะอะไรนะครับแต่น่าจะเป็นตัวเซตแต่ว่าเธอเป็นลักษณะไฮบริด แล้วก็ดูความสูงนะครับไม่แน่ใจว่าสูงเท่าไหร่แต่ก็น่าจะพอๆกับทางน้องสันวาวิสรุตาวิสรานี วิสรุตานี่หัวเสาก็คงมาเก็บประสบการณ์ในแคมป์ก่อน คงยากที่จะมาเบียดเพราะว่าหัวเสาเนี่ย3คนแล้วอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นเฟิร์นเพราะว่าเอาตัวรอดได้ดีกว่าแล้วก็รับบอลดีกว่าด้วย ส่วนเอมม่าเนี่ยสมมติเป็นบีหลังหรือตัวเซตก็ต้องมาตัดกับน้องเนยนะครับเพราะว่าเธอ เล่นเป็นสามารถเป็นตัวตบได้สำหรับเอมม่าแต่ดูแล้วก็คงไม่ใช่บีหลังคงจะเป็นตัวเซตแบบไฮบริดมากกว่า น้องไอซ์ณัฐวรรณผาไทยสงฆ์ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่าเธอก็เป็นบีหลังธรรมชาติ ส่วนน้องแคบหมูสุภาวดีพันวิไลเนี่ยแหละครับความสูงกินเลยแล้วก็เธอเล่นบีหลังได้ดีด้วยนะครับ มีปลายกระดกพรมีปลายน้องปลายนภัสสรนี่ก็บีหลังนะครับแต่ว่าถ้าให้แคบหมูปลายแล้วก็ไอซ์ก็ต้องรอดูนะครับว่าโค้ชจะเลือกใครแต่แคบหมูนี่เหมือนเป็นศิษย์เฝิงคุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นไอซ์ณัฐวรรณ หรือไม่ก็ ทางแคบหมูถ้าจะให้ตัดเหลือ2คนนะครับเพราะว่าปลายหลังๆนี่ก็สำรองไอซ์นี่ก็จะทำได้ดี ที่เหลือก็ศศิวิมลนี่ก็ MB นะครับศศิธร กลุ่มนี้กลุ่ม MB หมดเลยนะครับ ทิพย์สุดาแล้วก็เปียโนณัฐริกา ดังนั้นเราลองดู3คนนะครับลองเช็คดีๆเลยน้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาไทยสงฆ์คนนี้บีหลังธรรมชาติตบแรงตบหนัก คล่องแคล่ว ขณะที่แคบหมู ความคล่องแคล่วก็คือคล่องแคล่วนะครับแต่ว่าต้องวงเล็บเป็นนิดนึงว่าคล่องแคล่วระดับอาเซียนถ้าเกิดว่าในระดับวอลเลย์บอลเอเชียเนี่ยเอาแค่วอลเลย์บอลเอเชียเลยจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขาทำได้คล่องแคล่วกว่านี้เราก็ต้องพยายามให้มากขึ้นปายก็คล่องแคล่วแต่ว่ายังไม่เท่าแคบหมูคือดีขึ้นยังไม่ถึงขนาดถึงว่าคล่องแคล่วแล้วก็ใช้งานได้จริงในทีมชาติอันนี้ยังนะครับ ดังนั้นถ้าเอาดูตามนี้ก็คือไอซ์กับแคบหมูต้องมาตัดกันว่าใครจะดีกว่ากันซึ่งถ้า จะไปเป็นเล่นเป็นสำรองแล้วก็ต่อยอดให้กับทีมชาติเลยนะความสูงแคบหมูเนี่ยสามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้กว่าก็คือดูแล้วสามารถข้ามรุ่นได้ส่วนไอซ์ได้ไหมก็ ถ้าเกิดว่าเจอระดับเวียดนามนี่อาจจะติดติดขัดขัดนะครับเพียงแต่ว่าพอถึงเวลาในนัดนั้นจริงต้องดูว่าแคบหมูจะมีโอกาสหรือเปล่าดังนั้นคือเราก็ต้องคำนึงถึงหน้า3ด้วยว่าพอเราจะใช้หน้า3เนี่ยจะใช้ตัวเซตคนไหนแล้วก็บีหลังคนไหนตามนี้นะครับ ย้ำนะครับข่าวลือที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นการโพสต์กันใน Facebook จากน่าจะเป็นจากการวิเคราะห์แหละว่า ใครจะมีโอกาสซึ่งแคบหมูเนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับเหมือนเป็นศิษย์เฝิงคุน <laughs> เพราะว่าถ้าใครจำได้ตอนที่ไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้เฝิงคุนก็พาแคบหมูไปที่ไป VNL ด้วยนะครับก็คือน่าจะเป็นสนามมาเก๊าหรือฮ่องกงนี่แหละไปดูด้วยเพราะว่ามีหลายชื่ออยู่ซึ่งก็มีความน่าสนใจมาก ก็ต้องติดตามดูนะครับคือผมก็ ไม่ได้ลุ้นใครเป็นพิเศษว่าใครจะเป็นบีหลังรอสำรองจากบีมเพียงแต่ว่า ใครก็ได้มันแล้วแต่วิจารณญาณดุลพินิจของทาง ทีมงานซึ่งเขาอยู่กับนักกีฬาดูนักกีฬาซ้อมตลอดใครมีพัฒนาการดีกว่าก็ได้ไปแต่ถ้าเอาในมุมมองผมแคนดิเดตเนี่ยน่าจะเหลือไอซ์แล้วก็แคบหมู <laughs> ซึ่งถ้าเกิดไอซ์ได้ก็ไม่แปลกแสดงว่าไอซ์ดีกว่าแคบหมูในแคมป์แต่ถ้าเกิดว่าแคบหมูได้ก็ไม่แปลกเหมือนกันแสดงว่าแคบหมูก็ดีกว่าไอซ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ